โอเคครับ เด็กๆ ก็ครั้งที่แล้ว ถึงตรงนี้ใช่ไหมครับอ่า ก็มาเหลืออีกสองข้อนะ ก็จะเอ่อเข้าสู่พวกโจทย์ Entrance นะครับผม อ่า อีกเพียงสองข้อเท่านั้นนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลย เขาบอกว่าข้อนี้เขาบอกว่าอะไร จงหา u u ก็คือความเร็วต้นตั้งแต่บทแรกๆเลยใช่ไหม จงหา u ความเร็วต้นจากจุดที่หนึ่งเนี่ยนะ ไปจุดที่สองอ่ะแล้วจุดที่หนึ่งอยู่ไหน จุดที่หนึ่งอยู่นี่ จุดที่สองอยู่นี่ เดี๋ยวมาวิเคราะห์รูปภาพกันก่อนนะครับผม รูปนี้ถ้า มีตัวอักษรอยู่แค่นี้ มีรูปแค่นี้ จะตีความรูปภาพว่ายังไง แน่นอนว่ามันมีมวล สอง กิโลกรัม ถูกต้องไหมครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นวัตถุถูกต้องไหม และมันบอกว่า U อะไรเอ่ย เคลื่อนที่แบบนี้ แปลว่าวัตถุเนี่ย มันคือ U คือความเร็วต้นใช่ไหมครับ แสดงว่าวัตถุเนี่ย มันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วความเร็วต้น เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่หนึ่งก็คือจุดเริ่มต้นนะครับผม ให้วัตถุเนี่ยมีความเร็วแล้ว มีความเร็วไปอยู่จุดที่สอง มีค่าเท่านี้นะ ก็คือความเร็วในจุดที่สองก็จะเป็น สามคูณ เอ้ย สาม เมตรต่อวินาทีนะครับผม โดยที่ความสูงเท่ากับ หนึ่ง เมตรนะครับผม คราวนี้โจทย์อยากรู้ความเร็วที่ตอนแรกนะครับผม แล้วก็โจทย์ให้ความเร็วที่ตอนท้ายมาแหมโอเค คราวนี้ จากโจทย์เนี่ย มันมีพลังงานอื่นๆมา ยุ่งวุ่นวายเปล่า หมายถึงว่า มันเกิดการสูญเสียพลังงานไหม มีงานอื่นมากระทำไหม คำตอบคือไม่มีนะครับผม อ่า โอเค งาน งานอื่นในที่นี้ก็เป็นพวกแรงเสียดทานอะไรแบบนี้เนี่ยเนาะ คำตอบคือไม่มีใครมายุ่งนะ แต่ว่าเดี๋ยวครูจะลบอันนี้นะ เพื่อให้เด็กๆแบบว่า เข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับผม ครูแอบเขียนไว้แล้วว่าพลังงานในจุดที่หนึ่งเนี่ยมีแค่พลังงานจลน์เท่านั้นนะ แล้วพลังงาน ในจุดที่สองเนี่ย มีพลังงานศักย์กับ จลน์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวในข้อนี้จะเป็นข้อสุดท้ายนะครับผมที่ครูจะเขียนละเอียดเนาะ จริงๆแล้ว เด็กๆจะต้อง เอ่อ เอ่อเอาตั้งตั้งสมการแบบนี้ หนึ่งก็ต้องเป็น เอ็ม จี เอช พลังงานศักย์ แล้วก็ บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง พลังงานจลน์ แล้วก็เศษหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสอง แล้วเนื่องด้วยมันเป็นจุดที่หนึ่งใช่ไหม ก็ให้เด็กๆห้อยหนึ่งไป มวลจุดที่หนึ่งความสูงจุดที่หนึ่ง หนึ่ง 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 ห้อยหนึ่งไปให้หมดนะครับผมอ่ะโอเค เท่ากับ พลังงานในจุดที่สอง อ่ะก็ตั้งเหมือนเดิมเลย ถ้ามันมี พลังงานไหน มันก็จะมีตัว ตัวแปรนั้นนะครับ แต่ถ้าไม่มีพลังงานไหน เราก็ตัดตัวแปรนั้นทิ้งออกไปนะครับผม เศษหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสอง ซึ่งเป็นของสปริง แล้วก็ห้อย สองไปนะครับผม เอ๊ะ อันนี้ จุดที่หนึ่งใช่ไหม จุดที่หนึ่ง เราก็ไปดูในจุดที่หนึ่งนะครับผม ว่า นี่จุดที่หนึ่งอยู่นี่ จุดที่หนึ่งเนี่ย มีพลังงานศักย์ไหม พลังงานศักย์ขึ้นกับความสูง มีความสูงไหมนี่ ติดพื้นเลย เพราะฉะนั้น จุดที่หนึ่งจะไม่มีพลังงานศักย์ เพราะฉะนั้น จริงๆมัน มันก็มีแหละ แต่ว่า <laughs> ไม่ใช่ หมายความว่าอะไรอะ จริงๆในสูตรมัน มัน มันแทน h เป็นศูนย์ไง เพราะว่ามันไม่มีความสูงไง พอแทน h เป็นศูนย์ พอมันคูณตัว g ตัว m เนี่ย ค่ามันก็เลยเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้น เราก็เลยแบบว่า เรียกง่ายๆว่ามันก็เลยไม่มีพลังงานศักย์ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่มีพลังงานศักย์ โอ๊ย ครูพูดอะไรของครูวะเนี่ย เออ สรุปง่ายๆเลย มันไม่มีความสูงก็คือไม่มีพลังงานศักย์นั่นเองนะครับ แต่ถ้าให้พูดจาตามภาษาคณิตศาสตร์ก็คือ แทนค่าสมการลงไปซึ่ง h เนี่ย แทนเป็นศูนย์ เพราะว่ามันติดกับดินเลยใช่ไหม พอแทนเป็นศูนย์ปุ๊บ มันไปคูณกับตัวอื่นก็เลยเป็นศูนย์นะครับผม โอเค อธิบายแบบนี้น่าจะดีกว่านะครับผม โอเค พูด พูดมาก คอแห้ง ขอกินน้ำก่อนนะครับ อ่ะ แล้วในจุดที่หนึ่งมีความเร็วไหม จุดที่หนึ่งมีความเร็วหรือไม่นะครับผม คำตอบคือมี นี่ไง U ก็คือความเร็วต้นนั่นเอง โอเคไหมอ่า ความเร็วต้น เด็กๆอาจจะเปลี่ยนตัวแปร ตัวนี้เป็น จาก v ความเร็วเปลี่ยนเป็นความเร็วต้นก็ได้นะครับผม ยังไงมันก็คือสัญลักษณ์ของความเร็วเหมือนกันเอ๊ะเพราะฉะนั้น พจน์นี้มันมี เราก็เก็บไว้นะครับผมอ่ะแล้วก็ไปดูพลังงานศักย์สปริงสิ จุดที่หนึ่งมีสปริงไหมเนี่ย ไม่มี ไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็เลย ตัด พจน์นี้ออกไปเพราะมันไม่มีสปริงเพราะฉะนั้นที่มันมีอยู่ ก็มีแค่พจน์นี้ ซึ่งเป็นของ พลังงาน จลน์ถูกไหมอ่าโอเคนะ ก็เดี๋ยวพอเด็กๆเก่งแล้วเด็กๆก็ มองตอบนะครับผมอ่ะเดี๋ยวครูค่อยสอนมองตอบอีกรอบหนึ่ง อ่ะคราวนี้ไปสนใจจุดที่สองจุดที่สองมีความสูงไหม อ้าวนี่ไงจุดที่สอง จุดที่สองอยู่นี่นะเราต้องมาโฟกัสที่จุดที่สองแล้วนะ จุดที่สองมีความสูงไหมอ่ะมีนี่ไงหนึ่งเมตรเพราะฉะนั้นพจน์นี้ก็ยังมีอยู่นะครับผมอ่า มีความเร็วไหมจุดที่สองพลังงานจลน์ นี่ไง v เท่ากับสามเพราะฉะนั้นความเร็วเท่ากับสามเพราะฉะนั้นพจน์นี้ก็ ก็ยังมีอยู่ แต่ว่าในจุดที่สองเนี่ยมีสปริงไหม ไม่มีสปริงเพราะฉะนั้น พจน์นี้จะถูกตัดออกไปนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นจุดที่สองที่เหลือพลังงานอยู่ก็คือ ในส่วนของพลังงานศักย์แล้วก็พลังงานจลน์อ่าโอเค โอเคเพราะฉะนั้น ในการมองตอบนะครับเด็กๆก็ดูว่า มันมีความสูงไหมถ้าไม่มีก็ตัดพลังงานศักย์ทิ้งไปมีความเร็วไหมถ้าไม่มีก็ตัดพลังงานจลน์ทิ้งไป มีสปริงไหมถ้าไม่มีก็ตัดสปริงทิ้งไปนะครับผมก็จะมองตอบได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าใครมองตอบไม่เก่งก็ ตั้งทั้งสามสมการแล้วค่อยๆวิเคราะห์ไปนะครับว่า จุดเนี้ย มันมี พลังงานไหนบ้างนะครับผมโอเคเนาะอืม อ่ะในเมื่อเรารู้แล้วว่า เอ่อจุดที่หนึ่งมีพลังงานจลน์เพราะฉะนั้นก็ไปแทนค่านะครับผม เศษหนึ่งส่วนสองอ่ะอยู่นี้ m m คือมวลมวลเท่าไหร่ มวลเท่ากับสอง อ่ะแทนค่าลงไป u คือตัวที่เราอยากจะทราบใช่ไหมเพราะว่า โจทย์ต้องการหา u นะครับผม โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะติดตัวแปร u ไว้นะครับผม เอ๊ะ มา ต่อไปจุดที่สองมีพลังงานศักย์เอ๊ะเอาพลังงานศักย์ มาแทนค่า m มวลสองกิโลกรัม g บนโลกใบนี้เท่ากับ สิบ h ความสูง ความสูงหนึ่งเมตรเอ๊ะเอาแทน แทนเป็นหนึ่งนะครับผม h ห้อยสองคือจุดที่สองนะไม่ใช่ยกกำลังสองนะ โอเคเศษหนึ่งส่วนสองอ่ะบวกก่อนบวก จากสูตรเขาให้บวกนะ เศษหนึ่งส่วนสอง m มวลสองกิโลกรัมแล้วก็ v ยกกำลังสอง v คือสามเพราะฉะนั้นมันคือสาม ที่ ยกกำลัง สองนะครับผม อ่ะโอเค อุ้ยครูเขียนลัดอยู่นะเนี่ย อ่ะ มาเดี๋ยวทำให้ดูสองตัดสองเพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายเหลือแค่ u กำลังสองนะครับผม สองคูณสิบคูณหนึ่งได้ ยี่สิบนะครับผม อุ้ยสองตัดสอง เหลือแค่สามที่ยกกำลังสอง สามยกกำลังสองคือสามคูณกันสองครั้งสาม สามเป็นเก้าเพราะฉะนั้นมันคือยี่สิบ บวกกับ เก้านั่นเองนะครับผมอ่ะคราวนี้ อยากให้เราอยากได้ u นี่ไม่ได้อยากได้ u ยกกำลังสองเพราะฉะนั้น จะกำจัดยกกำลังสองต้องทำการ ใส่รูททั้งสองฝั่งนะครับผม กำลังกำลังสอง เจอรากที่สองมันจะตัดกันหายไป เพราะฉะนั้นฝั่งซ้าย ก็จะเหลือแค่ u ฝั่งขวาก็จะติด รูทยี่สิบเก้านั่นเองนะครับผม แอบโอเคก็ จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ ข้อนี้นะครับผม <sighs> เหนื่อยขออนุญาตกินน้ำสักครู่ เอ๊ะข้อสุดท้ายของโจทย์ เอ่อ แบบฝึกหัดระดับห้องเรียนนะครับผม มีแค่ไม่กี่บรรทัดเอง เอ๊ะโอเค อ่ะโอเค เอาเลยนะ ก็ เด็กๆดูนะ กล่องเนี่ย ความเร็วต้นเท่ากับ ศูนย์ ถูกต้องไหม แล้วก็มวล สี่ กิโลกรัม อันนี้เป็นจุดที่หนึ่ง เราออกแรงดึง จำได้ไหมว่า ตั้งแต่สมัย รูปไหน รูปนี้ ถ้าออกแรงดึงแปลว่ามีคน มาเพิ่ม พลังงานให้มันเข้าไป หรือเรา ใส่งานเพิ่มเข้าไปนะครับผม เพราะฉะนั้นข้อนี้ มันคือ มีคนมายุ่งนั่นเองนะครับผม โอเค แต่ถ้าครูตัดตรงนี้ออกไป แบบเนี้ยแปลว่าไม่มีคนมายุ่ง มัน มันเคลื่อนที่ของมันเองนะครับผม จากความเร็วศูนย์เคลื่อนที่มาอยู่ตรงนี้ได้ ผีหลอกนะครับผม <laughs> ความเร็วศูนย์ก็คือแบบอยู่นิ่งๆเลยอะ แล้วอยู่ๆเคลื่อนที่มาตรงนี้ได้เนี่ย ผีหลอกนะ <laughs> เพราะฉะนั้นจึงต้องใส่งานเพิ่มเข้ามันเข้าไป ใส่งานเพิ่มเข้ามันเข้าไป <laughs> ใส่งานเพิ่มให้มันเข้าไป เออ อ่ะคราวนี้ ออกแรงดึงกล่องเนี่ย ด้วยแรง ห้าสิบ นิวตันนะครับ ออกแรงดึงไม่พอนะ ออกแรงเฉียงๆอีก ทำให้เรา อาจจะต้องแตกแรงให้มันนะครับผม เอา โอเค เอา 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 โอเค ครูกดผิด อ่ะ แล้วคราวนี้เขาถามว่า พอออกแรงดึงเนี่ย พอมาจุดที่สองเนี่ย ความเร็วเป็นเท่าไหร่นะครับผม อ่ะ โอเค ครูพาทำแบบว่าละเอียดหลายข้อแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ครูจะ ไม่พาทำละเอียดนะครับผม โอเค เพราะว่าอะไรเลยเนาะ เพราะว่าครูขี้เกียจยังไงล่ะ <laughs> เออ เด็กๆเก่งแล้ว เด็กๆฟังครูเดี๋ยวก็เข้าใจ เอ้โอเค พลังงานในจุดที่สองตั้งด้วย ตั้งด้วย พลังงานในจุดที่หนึ่งบวกงานนะครับผม ถ้าเกิดมีงานเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย เด็กๆต้องเอา สองตั้งแล้วก็หนึ่งบวกงานนะ แต่ถ้าไม่มีงานเข้ามาเกี่ยวข้องเด็กๆจะ เอาเป็นพลังงานในจุดที่หนึ่งเท่ากับพลังงานในจุดที่สองเลยก็ได้ อาจจะเขียนสลับกันก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดมีงานเข้ามาเกี่ยวข้องเด็กๆต้องเอาสองตั้งนะครับผม ไว้ฝั่งซ้ายเสมอนะ แต่ เออเพื่อความง่ายนะ ครูแนะนำนะครับผม แต่ถ้าใครเก่ง แบบว่า เออเก่งคณิตศาสตร์นะครูมันมีเครื่องหมายสมการนะครับผมมันสามารถสลับฝั่งกันได้ ถูกของนักเรียนนะครับผม เด็กๆจะเอาฝั่งนี้มาเขียนไว้นี่แล้วเอานี่มาเขียนไว้นี่ก็ได้นะครับผม ยังไงก็ได้อะเออสรุปนะครับผม อ่ะโอเค ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะครับผม เอ่อเด็กๆจำได้ไหมว่า ทุกอย่างที่เราเรียนมาต้องแตกแรงไปในทิศเดียวกันกับการเคลื่อนที่เพราะฉะนั้น ไอเนี่ย มัน มันไปในทิศเดียวกันกับการเคลื่อนที่ยัง กล่องมันเคลื่อนที่ จากนี่ ไปนี่แปลว่ามันเคลื่อนที่ในแนวแกนแกน x ถูกต้องไหม เราต้องแตกแรงนี้ มาในแนวแกน y แล้วก็แกนแกน x นะครับผมเพราะฉะนั้น ครูแตกแรงเลยนะ อ่ะมันจะได้แบบนี้ถูกต้องไหม อ่ะแตกแรงนี้เอากำ แตกแรงนี้ มา แกน x ผ่านมุมไหม ผ่านนะครับผม นี่ผ่านมุมเพราะฉะนั้นจะกลายเป็น F ผ่านมุมเป็น cos cos เซตาเซตาในที่นี้ก็คือสามสิบเจ็ดองศานะครับผม แตกขึ้นมาแกน y เป็น F sin มุมสามสิบเจ็ดองศาแตกเสร็จแล้วแรงเดิม หายไป จริงๆจะให้มันหายไปอย่างนี้เลยก็ได้นะครับผม โอเคเนาะหรือถ้าเด็กๆแบบว่า ลบไม่ได้เหมือนครูเด็กๆก็อาจจะทำ แบบนี้ก็ได้นะครับผมเหมือนกัน อ่าโอเคคราวนี้มาดู จุดที่สอง นี่สนใจจุดที่สองแล้วนะ จุดที่สองเนี่ยนะครับ มีพลังงานอะไรมั่ง มีพลังงานศักย์ไหมมีความสูงไหมไม่มีเพราะฉะนั้นศักย์ไม่มีมีพลังงานจลน์ไหม นี่ไงโจทย์ถามเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าต้องมี พลังงานจลน์ มีพลังงานศักย์สปริงไหม ข้อนี้ไม่มีสปริงนะเพราะฉะนั้นศักย์สปริงไม่มีเพราะฉะนั้น จุดที่สองจะมีแค่พลังงานจลน์นะครับผม อ่ะมาสนใจในจุดที่หนึ่งมั่งจุดที่หนึ่ง มีอะไรมั่ง นี่จุดที่หนึ่งนะ จุดที่หนึ่ง ไอ้นี่เป็นจุดที่หนึ่งของครูนะนี่ อันนี้จุดที่หนึ่ง อันนี้จุดที่สองนะ อ่ะ เดี๋ยวใส่สีม่วงให้มันเหมือนกันหน่อย เอ๊ะ จุดที่หนึ่งมีอะไรบ้าง มี มีพลังงานจลน์ถึงแม้มันจะเป็นพลังงานจลน์ที่เท่ากับศูนย์ แต่ว่าเมื่อโจทย์มันเขียนมาครูก็จะขออนุญาตใส่ไว้เพื่อความอุ่นใจนะครับผม <laughs> อุ่นใจไว้ก่อนนะ แล้วก็บวกด้วยงาน งานในที่นี้ก็จะต้องเป็นงานที่ทิศเดียวกันกับ กับการเคลื่อนที่จำได้ไหม เพราะว่าจำได้ไหมอีกแล้วนะครับผม งานจะเกิดก็ต่อเมื่อมันมีทิศเดียวกันกับการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับผม ถ้าเกิดสวนทางอะไรแบบ เอ้ยไม่ใช่สวนทาง ตั้งฉงตั้งฉากอะไรแบบเนี้ย มันจะไม่เกิดงาน เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้งานที่มีทิศเดียวกันกับการเคลื่อนที่ที่เราสนใจในที่นี้ก็คือกล่อง กล่องมันเคลื่อนที่ในแนวแกน x เราก็ต้องสนใจแรงงานที่อยู่ในแนวแกน x ด้วยเช่นกัน ซึ่งในที่นี้ก็คือตัวนี้นะ ตัว cos สามสิบเจ็ด ใช่ปะอ่า f cos สามสิบเจ็ด อ่า โอเค เพราะฉะนั้นงานในที่นี้ก็คือ f f อ๋อ โอเค คราวนี้ สูตร <laughs> สูตรงานมีว่าอะไรนะ เดี๋ยวเด็กๆจะงง สูตรงานมีว่า W เท่ากับ F คูณ S นะครับผม แต่แรงของเราเนี่ยถูก ถูกแตกแรงออกมาเป็น F cos สามสิบเจ็ด องศา เพราะฉะนั้น F ตัวนี้เป็นของตัวนี้ S ตัวนี้เป็นของสูตรของงาน cos สามสิบเจ็ด ก็คือตัวนี้ เพราะฉะนั้นคูณกันเนี่ยสามารถสลับได้ หรือจำได้ไหมที่ครูเคยบอกตั้งแต่บทแรกๆเลย F S เมื่อกี้เราคอสเท่าไหร่นะ คอสสามสิบเจ็ด อ่า เพราะฉะนั้นก็แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม อ่ะก็คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ อืม มันสุดท้ายละอ่ะคราวนี้มาแทนค่านะครับผม เศษหนึ่งส่วนสอง อ่า มวล m m เท่าไหร่ m สี่กิโลกรัมอ่ะใส่สี่เข้าไป v v คือตัวที่เราอยากจะทราบนะครับผม ก็ติดตัวแปรมันไป เศษหนึ่งส่วนสองแทนค่าไปก่อนเพื่อความกันเหนียว m สี่เหมือนกันเนาะอืมมวลอันเดียวกันนี่นะ u เป็นศูนย์แน่นอน ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์เพราะฉะนั้น ตัดทิ้งได้เลยนะครับผมแต่ว่า ถ้าเด็กๆยังไม่เก่งก็แทนค่ามันไปให้หมดก่อนนะครับ F แรงเขาให้มาเท่าไหร่ห้าสิบนิวตัน อ่ะเอามาใส่ F S ระยะทางที่มันเคลื่อนที่ได้เคลื่อนที่ได้ สิบ อ่ะ สิบข้อสามสิบเจ็ดข้อสามสิบเจ็ด ครูสอนไปเยอะมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ขออนุญาตไม่สอนแล้วกันนะครับผม ข้อสามสิบเจ็ดมีค่าเท่ากับสี่ส่วนห้านะครับผม แล้วก็ตัดทอน สอง หนึ่ง สอง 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 สี่เพราะฉะนั้นจะเหลือสองตัวนี้ คูณกับ v ยกกำลังสอง ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์เพราะฉะนั้นพจน์นี้ได้ตัวนี้ เอ่อตัดทอนไป สอง สองคูณสี่เป็นแปด แปด ห้า สี่สิบใส่ศูนย์หนึ่งตัวเพราะฉะนั้นได้ สี่ร้อย อ่าเพราะฉะนั้นได้สี่ร้อยนะในพจน์นี้ อ่ะคราวนี้ สองอยากได้ v ใช่ไหม มันมีสองคูณอยู่ย้ายมากลายเป็นหารเพราะฉะนั้น ได้พจน์นี้ ตัดทอนไปก่อนครึ่งหนึ่งของสี่ร้อยก็คือสองร้อย อยากได้ v เฉยๆไม่ใช่ v ยกกำลังสองก็ใส่รูททั้งสองฝั่งเพื่อที่ว่า กำลังสองเจอรากที่สองมันจะได้ตัดกันไปเพราะฉะนั้น ฝั่งนี้จะจะติดรูทอ่ะเดี๋ยวค่อยๆทำแล้วกัน อ่ะคราวนี้แยกตัวประกอบสิ สองร้อยแยกได้เป็นสิบคูณสิบคูณสองมีค่าเท่ากับสองร้อยเหมือนเดิมนะ คราวนี้ อะไรก็ตามที่เหมือนกันสองตัว สามารถดึงออกนอกรูทแบบ ไม่ติดรูทได้หนึ่งตัวนะครับผมเพราะฉะนั้น มันก็คือสิบโดนดึงออกนอกรูทได้หนึ่งตัวแบบไม่ติดรูทนะครับ ส่วนสองตัวนี้ ก็จะยังคงโดดเดี่ยวต่อไปเพราะฉะนั้น v ในจุดที่สองมีค่าเท่ากับ สิบรูทสองถ้าเด็กๆอยากได้เป็นตัวเลขอีกทีนึงอะนะเด็กๆก็ เอาสิบไปคูณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ก็ได้เด็กๆก็จะได้ คำตอบที่เป็นตัวเลขนะครับแต่ว่ามันคงจะไม่ค่อยสวย ครูก็ติดไว้อย่างนี้แหละเพราะว่าครูขี้เกียจหาต่อนะครับผม เอ๊ะ เดี๋ยวครูจะ สอนหา cross สามสิบเจ็ดอีกสักหนึ่งรอบนะครับผมว่า มันทำยังไง เด็กๆจะสังเกตว่า นอกจากครูจะสอนหัตถเทวะ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ แล้วนะครับ จริงๆครูเคยสอนไปหมดแล้วแหละ แต่ว่า มันเจอบ่อยเนาะครูจะสอนไปเรื่อยๆแล้วกันจนกว่าครูจะเหนื่อยนะครับผม ให้เด็กๆเขียนสามเหลี่ยมสาม สี่ ห้า สามเหลี่ยมหากินของเราและเมื่อไหร่ก็ตามที่เจอมุม สาม กับห้าเนี่ย ให้เด็กๆเขียนไปเลยว่า มุม ห้าสิบสาม มันจะอยู่ใกล้ๆห้ากับสาม มุมที่เหลือจะเป็น สามสิบเจ็ด ไปโดยปริยายเพราะว่า มุมภายในรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบเพราะว่าตรงนี้เป็น เก้าสิบ นั่นเองนะครับผม หรือเป็นมุมฉาก เพราะฉะนั้นตรงนี้ ห้าสิบสาม ตรงนี้ สามสิบเจ็ด มี ห้า กับ สาม ใกล้กันตรงนี้เป็นมุม ห้าสิบสาม นะครับ สิ่งที่เด็กๆจะต้องรู้อีกก็คือ คำว่า ไซน์ ข้ามฉาก คอส ชิดฉาก แทนก็คือ ข้ามชิด ข้ามชิด อ่ะ แล้วเขาสนใจมุมคอสใช่ไหมคอส เด็กๆก็มาสนใจคอสมั่ง คอสมุมสามสิบเจ็ด เราต้องไปดูสนใจมุม สามสิบเจ็ด อ่า สูตรคอสว่าไง ชิด ชิดในที่นี้คือชิดมุม ที่เราสนใจ ชิดมุมที่เราสนใจเราสนใจมุมสามสิบเจ็ดอยู่ตอนนี้ชิดมุมสามสิบเจ็ดมีเลขสองตัวก็คือเลขห้ากับเลขสี่นะครับผม แต่ในที่นี้ห้าเนี่ยมันเป็นสูตรของฉากนะครับผมเพราะฉะนั้นในที่นี้ก็เลยได้ เป็นเลขสี่ที่เป็นชิดมุมนั่นเอง ชิดได้สี่ฉากโอ้โหเพิ่งพูดเมื่อกี้ฉากก็คือตรงข้ามมุมฉากนะครับ ตรงข้ามมุมฉากมีเลข ห้าอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเด็กๆก็เอาห้าไปใส่เพราะฉะนั้น คอสสามสิบคอสสามสิบเจ็ดองศามีค่าเท่ากับสี่ส่วนห้านี่ไง ถ้าเด็กๆงงนะครับผมลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมใน YouTube ได้นะครับเพราะว่าครูสอนไปแล้วใน เอ่อในบทเรียนของครูอ่ะอืมเด็กๆก็คงพอจะจำได้ นะครับผมเอะโอเคเดี๋ยวให้ดูอีกสักหนึ่งรอบ โอเคครับก็ จบแล้วนะครับสำหรับ แบบฝึกหัดในห้องเรียนเนาะ ครั้งต่อไปก็จะเป็นพวกโจทย์ เอนทรานซ์ นะครับผม โอเคครับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณที่ ตั้งใจเรียนกันมาถึงทุกวันนี้นะครับผม บ๊ายบายจ้า